สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับสาระศิลปะ วิชาทัศนศิลป์ หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่อง สนุกกับสีเทียน วันนี้ครูกล้วยมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเรียนรู้ มาให้ทุกคนได้ชมกัน ถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลย ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง วิธีการใช้สีเทียนกันไปแล้วนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง เทคนิคการใช้สีเทียนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย เทคนิคการใช้สีเทียน การวาดภาพลายเส้น คือการใช้สีเดียววาดภาพที่เราต้องการ เช่น รูปม้า รูปไก่ รูปรถ เป็นต้นนะคะ การวาดภาพโดยใช้เส้นสลับสี เห็นไหมคะว่ารูปต่างๆเหล่านี้ เช่น มะม่วง มีลูกสีเหลือง มีก้านสีเขียว พริกสีแดง มีก้านสีเขียว หรือเราจะใช้สองสีสลับกันก็ได้นะคะ แบบภาพตัวอย่างรูปแรกเป็นรูปแม่ไก่ โดยการใช้สีแดงวาดลงไปและซ้อนทับด้วยสีเขียว รูปที่สองเป็นรูปมังคุด ใช้สีม่วงวาดลงไป แล้วใช้สีเขียวซ้อนทับลงไปอีกทีนึงค่ะ นักเรียนลองจับคู่สีอื่นๆ โดยใช้เส้นสีที่นักเรียนชอบก็ได้นะคะ เราอาจจะพบคู่สีแปลกๆที่น่าสนใจได้นะคะ การวาดภาพโดยไม่ตัดเส้น เป็นการวาดที่อิสระโดยไม่ต้องตัดเส้นสีดำ แต่ใช้เส้นสีตัดลงไปเลย โดยไม่ต้องกลัวว่าเหมือนหรือไม่เหมือน ขอแค่นักเรียนวาดลงไปด้วยความมั่นใจนะคะ การระบายสีแบบเส้นบังคับสี เป็นการระบายสีเทียนที่ตัดด้วยเส้นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เช่น ภาพแรก ภาพสัตว์ ใช้สีเมจิกในการตัดเส้น ภาพเรือ ใช้ดินสอดำในการตัดเส้น และภาพดอกไม้ ใช้พู่กันในการตัดเส้น นักเรียนได้เรียนรู้เทคนิคการใช้สีเทียนกันแล้วนะคะ วันนี้ครูกล้วยมีภาระงานในแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบสาม มาให้นักเรียนได้ลองฝึกฝนฝีมือกัน เดี๋ยวเรามาดูคำชี้แจงกันก่อนเลยนะคะนักเรียน คำชี้แจง ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีเทียน แล้วเขียนบรรยายใต้ภาพว่าเป็นการใช้เทคนิควิธีการใด โดยในช่องสี่เหลี่ยมด้านบน ให้นักเรียนวาดภาพสิ่งมีชีวิต ช่องด้านล่าง ให้นักเรียนวาดภาพสิ่งไม่มีชีวิต เดี๋ยวเรามาดูช่องแรกกันก่อนนะคะนักเรียน ช่องแรกเขาให้นักเรียนวาดภาพสิ่งมีชีวิต ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนอาจจะวาดภาพสัตว์ที่นักเรียนชื่นชอบก็ได้นะคะ สิ่งมีชีวิตในสิ่งแวดล้อมของเรามีเต็มไปหมดเลยนะคะ ให้นักเรียนเลือกที่นักเรียนสนใจนำมาวาดนะคะ โดยการเลือกใช้เทคนิค การใช้สีเทียน มาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน และเขียนเติมคำตอบ เทคนิคที่นักเรียนเลือกใช้ ลงในช่องว่างใต้ภาพให้ถูกต้องด้วยนะคะ ส่วนในช่องด้านล่าง ให้นักเรียนวาดภาพสิ่งไม่มีชีวิต ยกตัวอย่างเช่น บ้าน รถ หรือจะเป็นสิ่งของต่างๆ รอบตัวของนักเรียนก็ได้นะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืม เขียนเติมคำตอบใต้ภาพให้ถูกต้องด้วยนะ ว่านักเรียนใช้เทคนิควิธีการใด ทำงานเสร็จแล้ว เขียนชื่อให้ชัดเจน ถ่ายภาพลงในอัลบั้มวิชาทัศนศิลป์นะคะ ครูกล้วยรอชมผลงานอยู่นะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ